ข่าวน้ำท่วมที่หาดใหญ่ หลายพื้นที่เจอน้ำเชี่ยวค่ะ แล้วก็มีรายงานพบศพลอยน้ำมาด้วย มันเป็นภาพที่กระทบใจจริง ๆ ค่ะ มีอินบ็อกซ์มาหาหมอว่าเขากลัวโรคระบาดมาก แต่หมออยากให้ทุกคนรู้ว่าศพไม่ใช่แหล่งของโรคระบาดอย่างที่หลายคนคิดนะคะ นี่คือข้อเท็จจริงตามองค์การอนามัยโลกเลย เพราะว่าศพในน้ำมันจะไม่แพร่โรคระบาดค่ะ เชื้อที่ทำให้เกิดโรคระบาดที่มากับน้ำที่มีได้ก็จะมีโรคอหิวา โรคไทฟอยด์ อีโบลา หรือว่าพวกเชื้อไวรัสต่างๆ อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้ แต่มักจะติดจากคนเป็นที่ติดเชื้อค่ะ ไม่ใช่จากศพที่จมน้ำไปแล้ว เพราะว่าหลังเสียชีวิตเชื้อโรคส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะตายอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ไม่ได้แพร่เชื้ออีก โรคระบาดไม่ได้เสี่ยงจากศพนะคะ แต่ว่าเสี่ยงจากตัวน้ำท่วมเองต่างหาก เพราะว่าน้ำท่วมจะมีการปนเปื้อนของเสียได้ อย่างเช่นโรคฉี่หนู หรือทานอาหารไม่ได้ล้างมือหลังจากที่จับน้ำสกปรกแล้ว ก็อาจจะทำให้เกิดท้องเสียหรืออหิวาได้ หรือถ้าใครเป็นแผลแล้วไปลุยน้ำเน่า ก็อาจจะติดเชื้อแผลลุกลามแบบนี้ได้ค่ะ และถ้าน้ำนิ่งแล้วก็อาจจะเสี่ยงยุงลายได้ แต่ว่าตอนนี้น้ำยังเชี่ยวอยู่เลย เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองสำคัญที่สุดก็คือ ถ้ามีบูทก็ให้ใส่ไว้ เลี่ยงลุยน้ำแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ สรุปก็คือศพในน้ำไม่ได้เสี่ยงโรคระบาดอะไรเลย แต่อาจจะทำให้มีการปนเปื้อนแบคทีเรียได้ จากสารคัดหลั่งร่างกาย จากเชื้อแบคทีเรียจากการเน่าเปื่อย แต่ว่าทั้งหมดก็จะไม่แพร่สู่คนทั่วไปค่ะ แต่ประเด็นสำคัญตอนนี้หมอไม่อยากให้แชร์ภาพศพลอยน้ำเลยค่ะ เพื่อเป็นการเคารพผู้สูญเสีย อาจจะทำให้ครอบครัวของผู้สูญเสียสะเทือนใจได้ และเป็นการละเมิดสิทธิของเขาด้วยค่ะ และมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดสถานการณ์อะไรที่มันดีขึ้นเลย ถ้าอยากจะช่วยจริง ๆ ให้ส่งต่อข้อมูลเบอร์ฉุกเฉินที่นี่เลยค่ะ หรืออาจจะแชร์จุดรับบริจาคที่เชื่อถือได้ด้วยก็ได้ค่ะ หมอเป็นกำลังใจให้นะ เป็นห่วงมากๆเลย